เกมส์รัก จอมอสูร บทที่สิบสอง บทเรียนร้าย บทเรียนรัก ร่างบางที่นอนนิ่งน้ำตาไหลอาบสองข้างขมับ ตอนนี้เธออยากจะกลั้นตายไปซะ เธอเกลียดตัวเองที่ยอมให้เขาทำอะไรตามใจ เธอเกลียดเขาที่ทำร้ายชีวิตเธอ เธอเกลียดเขาที่ดูหมิ่นเหยียดหยามศักดิ์ศรีของเธอ ปากหนาที่พึงพอใจในรสจูบ เลื่อนลงมาหอมที่ซอกคอระหง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากตัวเธอ ยั่วอารมณ์สวาทของเขาเพิ่มเป็นอีกสองเท่าตัว เขาพลิกร่างบางให้นอนตะแคง ใช้มือหนารูดซิปเกาะอก แล้วปลดตะขอยกทรงสีเนื้อ กระตุกเผยให้เห็นหน้าอกกลมกลึงพอดีมือ โดยที่ริมฝีปากร้ายยังคงจูบไปที่ซอกคอระหงไม่รู้จักเบื่อหน่าย เขาเลื่อนริมฝีปากร้ายลงมาที่เต้าเต่งตึงที่ชูชันเชิญชวนให้เขาขยำขยี้อย่างไม่ปราณี ลิ้นร้ายเปลี่ยนตำแหน่งมาที่เม็ดทับทิมที่ประดับอยู่ที่กลางหน้าอกขาว เขาคลางเสียงของโยธกา ที่ได้รับรู้ถึงความเสียวซ่านที่เคยไม่เคยได้เจอมาก่อน เตชินตวัดลิ้นสากไปที่เม็ดทับทิมนั่นสลับกันสองข้างไปมา ชายหนุ่มค่อยๆถอดเสื้อเชิ้ตออกโดยที่ลิ้นร้ายยังคงทำงานอย่างไม่ขาดตกบกพร่องบนยอดเม็ดทับทิมนั่น ร่างบางใช้เล็บจิกไปที่หัวไหล่ของเขาเพราะความวาบหวาม มือของเขาค่อยๆปลดกระดุมกางเกงยีนเอวสูงออกอย่างง่ายดาย เขาผละจากอกอุ้มที่เต็มไปด้วยรอยแดงเป็นจ้ำ ร่างบางที่สั่นสะท้าน ใบหน้ายังคงแดงด้วยฤทธิ์ค็อกเทลที่เธอชิมมา มันทำให้เธอดูเซ็กซี่จนเขาแทบจะทนไม่ไหว จับขานวลทั้งสองข้างพาดไปที่เอวของเขา ผมจะทำให้คุณลืมผู้ชายที่คุณเคยผ่านมาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่เกลิก ไอ้วิทย์ หรือไอ้เด็กฝรั่งนั่น เขากระซิบเบาๆที่ข้างหูของโยธกา ที่ตอนนี้กำลังสับสนกับตัวเอง รอยแยกกลางกายสาวที่ปิดสนิทถูกล่วงล้ำด้วยแท่งรักที่เข้าไปได้ยังไม่ถึงคืบ หล่อนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด คล้ายกับร่างจะขาดเป็นสองท่อน ทั้งจุกและเจ็บ มือทั้งสองข้างทุบไปที่อกแกร่งอย่างไม่หยุดยั้ง โพรงน้ำผึ้งที่ตอนนี้เริ่มมีน้ำผึ้งเยิ้มออกมา แต่ก็ไม่ได้ทำให้แท่งรักของชายชาตรีล่วงล้ำเข้าไปได้ง่ายๆ ริมฝีปากหนาจูบเล้าริมฝีปากบางอีกครั้ง หวังว่าให้หล่อนตอนนี้ที่กำลังเจ็บปวดทรมานที่โดนล่วงล้ำกลางกายสาวได้ผ่อนคลายลง เขาขยับแท่งรักให้เข้าไปอีกเพียงเล็กน้อย โพรงน้ำผึ้งหวานนั้นรัดแน่นจนเขาเองก็รู้สึกเจ็บแปลบ เตชินเสียงคลางเสียงออกมาอย่างพอใจในการตอดรัด แต่ทว่าโยธกาเจ็บจนน้ำตานองไปทั้งสองแก้ม เส้นผมที่ลู่ติดแก้มใสเปื้อนน้ำตาแห่งความเจ็บปวด ความสาวที่เธอจะตั้งใจมอบให้กับคนที่เธอจะแต่งงานด้วย ถูกพรากไปด้วยน้ำมือของคนป่าเถื่อนที่ไม่เห็นคุณค่าของมันเลยแม้แต่น้อย หล่อนกัดริมฝีปากแน่น พร้อมกับพูดว่า คุณมันห่วย เทียบไม่ได้กับพี่เกิกหรือพี่วิทย์เลยไม่ได้แม้เพียงครึ่ง เตชินเงยขึ้นมาจากซอกคอระหงทันที เขาที่กำลังสูดกลิ่นกายสาว จากก่อนหน้านี้ที่เขาพึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเธอ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นโกรธที่เธอกำลังนึกถึงคนอื่น ได้โยธกา ผมจะทำให้คุณไม่กล้าแม้จะเรียกชื่อผู้ชายคนไหนเวลาอยู่กับผมอีก สิ้นสุดเสียงพูด เตชินกระแทกแท่งรักจนสุดโพรงน้ำผึ้งหวาน โยธกากรีดร้องออกมาอีกครั้งด้วยความเจ็บปวดจนอธิบายไม่ได้ เลือดแห่งความบริสุทธิ์หลั่งไหลออกมาเมื่อถูกแท่งรักแกร่ง ลุกล้ำอย่างกระทันหัน ร่างบางกระตุกถอยหนี แต่ก็ไม่พ้นกรงเล็บเสือที่กำลังขย้ำเหยื่อ เตชินจังหวะเข้าออก โพรงน้ำผึ้งนั้นตอดรัดแท่งรักของเขา โยธกา คุณเป็นของผมแล้วนะ นี่คือการลงโทษที่คุณขัดคำสั่งผม เตชินกระซิบอย่างแผ่วเบา น้ำเสียงสั่นเครือ มือขยำอกอุ้ม ที่เต็มไปด้วยรอยนิ้วมือและรอยจูบของเขา โยธกาเริ่มหายใจแรงขึ้นเพราะความเจ็บปวดที่ยังไม่หายไป เขาเริ่มจังหวะให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะทำให้เธอที่ถูกพันธการอยู่กับตัวของเขาทรมานน้อยที่สุด ผมไม่ไหวแล้วโย คุณรัดผมแน่นจนเกินไป เขากระตุกก่อนที่ลาวาอุ่นจะทะลักเข้าไปในโพรงน้ำผึ้งที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง จางบ้างเข้มบ้าง เลอะเต็มที่นอนไปหมด ชายหนุ่มหายใจหอบด้วยความตื่นเต้น เธอยังไม่เคยผ่านผู้ชายคนไหนมาก่อน เขานอนทับร่างบางที่ตอนนี้หมดสติ อาจจะด้วยความเมาหรือความกลัว เขาก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ที่เขารู้ คือความหึงหวงได้ก่อตัวขึ้นในใจ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เตชินนอนกอด จูบหน้าผากมนอยู่อย่างนั้น สักพักเขาก็พาร่างของตัวเองเข้าห้องน้ำ ชำระร่างกาย ก่อนออกมาใส่เสื้อผ้าที่กองไว้ที่พื้น พลางมองดูร่างบางนุ่มนิ่มที่นอนคุดคู้อยู่บนเตียง ด้วยสายตาที่เว้าวอน เขานั่งข้างๆโยธกาที่ยังไม่ได้สติ ดึงผ้าห่มมาคลุมร่างกาย แล้วก็ลุกมานอนข้างล่าง เธอ กอดเธอจากด้านหลัง โย ผมขอโทษ